เลยยกหนึ่งยกหนึ่งเร่ง ยก ยก สุดท้ายยกสุดท้าย ไปไป <coughs> ทำไงได้ครับเกิดมาจนครับ ไม่ได้เกิดมารวยครับ เนี่ยเกิดมาจนก็ต้องมาต่อยยางนี่ครับ ยกสุดท้ายสวัสดีครับ สวัสดีครับคิด ไงครับร่างกายแข็งแรงครับ ยกสุดท้ายยกสุดท้าย เน้นไปเน้นไป เน้นไปเน้นไป ปิดไปสันหมัดปิดไป นี่ครับ วันที่9ครับวันที่9ครับเจอกันนะครับ ร้อยเอ็ดครับ ใครจะไปเที่ยวร้อยเอ็ด ไปได้นะครับ สวัสดีครับพี่หนุ่ม ชกวันที่9ครับเมกะไฟร้อยเอ็ดครับ สวัสดีพี่ตั้มครับประมาสายผูครับ ซันแบ็ก ซันแบ็กครับซันแบ็ก บูมเด็กเซียนหรือทีเคยุทธนาครับ เมกะไฟร้อยเอ็ด เย็บไปเยอะเย็บไปเยอะ เน้นไปหลายๆมัดหลายมัด หลายมัด 1 2 1 2 3 4สันมัดหน่อย มือขวาอย่าตก มือขวามือขวาบล็อกไว้ ทำร่างกายครับ3 นาที3 นาที อัดไป3 นาทีแล้ว ทีที1 2 3 4 1 2 3 4ไปต่อแรงไปฝันมัดไป มือขวามือขวามือขวาอย่าตก มือขวา สวัสดีครับสวัสดีน้องก๊อต ก๊อตตอนเย็นมาช่วยรอเป่าเลยก๊อต สวัสดีปิมครับ สวัสดีวีระอยู่หนุ่มพะเนานะครับ นอนเปครับนอนเป สวัสดีหมวดอาร์มครับหมวดอาร์ม ยังไงครับฝนตกไหมครับหมวดอาร์ม พี่ตั้มฝนตกไหมพี่ตั้ม หนองคายอ่ะ เอาเร็วๆ2 นาที2 นาที เร่งไปเร่งไป2 นาที2 นาที สวัสดีครับ สวัสดีลุงติ๋มครับสวัสดีลุงติ๋มทุกคนครับ ลุงติ๋มคนครับ สวัสดีช็อปเปอร์ครับ มันเข้ามาทักทายกันได้นะครับ ยังไงก็ ไม่มีอะไรผมก็ถ่ายทอดสดเล่นๆของผม สวัสดีครับบักหลวง โคราชก็หนักเหมือนกันนี่ครับดูต้นไม้ ต้นไม้ล้มหมดเลยครับ นาทีเดียวนาทีเดียว สวัสดีมณีแดงครับมณีแดง มณีแดงให้มวยเข้าหมดทุกคู่เลยนะครับเมื่อวาน ใครอยากรวยต้องไปฟังมณีแดงครับ อาจารย์แป๊วครับ ถ้าฟังอาจารย์แป๊วนี่ เล่นตามอาจารย์แป๊วนี่รวยทุกคนนะครับ อาจารย์แป๊วให้ทีเด็ด30 วิ30 วิ30 วิรัวไปรัวไป เร็วไปรัวไปรัวไปรัวไป ไปครับใครอยากไปไปเจอกันร้อยเอ็ดนะครับ สวัสดีนะคนหลวงนะ คนหลวงต่อยวันไหนคนหลวง สวัสดีเสียจากครับเสียจากฟ้าของเดชนะครับเสียจาก บาจ่าของเรานะครับ เสียจากนี่เจ้าของ พัก เชือกมันเล่นเล่นเชือก ครับกลับมาดัง ไอ้หาแมนมึงมาอะไรมึงมาหามึงอีกล็อกอีกล็อกกูถอนรายการมึงนะมึง ปุ๊บปุ๊บโผล่ปุ๊บปุ๊บโผล่ เย็นนี้ถ้ามึงไม่มานะกูถอนรายการมึงแน่ ไม่ต้องต่อยหรอก อยู่งั้นแหละ เย็นมาเลยมาช่วยเขาปั๊มหน่อยนี่ โอ้ เสียจากครับเสียจากนี่เจ้าของหมู่บ้านจัดสรรนะครับบางจากสอคงเดช นี่ครับ เจ้าของค่ายมวยสอคงเดชเสียจากนะครับ ตอนนี้เป็นเจ้าของร้านทองนะครับ กับหมู่บ้านจัดสรรนะครับ เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ครับใครอยากได้บ้านนะครับไปหาบางจากเลยนะครับ บ้านราคาไม่แพงครับล้านกว่าบาทเอง สวัสดีนะครับ สวัสดีสายันน้อยครับ พงศกรนะครับศรีเทพครับเมื่อก่อนชื่อสายันน้อยต้องไฟเปลี่ยนชื่อ ตอนนี้เป็นเทรนเนอร์อยู่ อะไรนะสพงษ์อมร เขาจะเอาแชมป์ไม่อยากได้ครับ อยากต่อย ไปเรื่อยๆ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 นะครับ ร่างกายกำลัง ร่างกายก็ถือว่าดีกว่าเก่าครับ ครั้งที่แล้วเจอใหญ่ครับ โดน น็อกครับได้ฟัน แต่ว่าโดนน็อกครับแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังทำร่างกาย ขอทำร่างกายอีกสักไฟหนึ่ง พอจะ ให้เด็กได้โชว์กรุงเทพครับนี่ครับ ก็ทำได้ที่ทำดันได้ที่ดันละครับ เดี๋ยวผมจะ ให้มณีแดงครับเป็นหน้าเสือให้ครับ ให้เสียมณีแดงเป็นหน้าเสือให้ครับ สวัสดีพี่ก้าเมืองเพชรนะครับ พี่ก้าเมืองเพชรมาได้จัดมวยครับ ร่างกายก็ถือว่าดีนะครับตอนนี้ มณีแดงวันที่ 9มาศรีสะเกษนะมณีแดง รายการมวยเขาก็ดีนะมณีแดง พาเซียนเดินสายไปศรีสะเกษหน่อย เอ้ยร้อยเอ็ดหน่อย เวลามวยผมโจ้ต้องให้ทีเด็ด ต้องให้ทีเด็ดมวยผมนะครับมณีแดงครับ ถ้าให้ตรงข้ามไม่ได้นะครับ ผมพังร้านเลยนะครับ เวลามวยผมต่อยต้องให้มวยผมทีเด็ดนะครับ สวนไม่ได้นะมณีแดงอย่าสวนนะอย่าสวนมวยผมนะ สวนแล้วเจ็บตัวนะ เอาแล้วขายข้าวโพดทุกวันเอาเงินไปไหนหมดข้าวโพด เอานาไปจำนองเลย เกิดมาจน ดู ทุกทน พลตำรวจ 5 ที 5 ที ดีครับไพฑูรย์โบกดครับ เป็นไงบ้างครับไต้หวัน เป็นไงบ้างพี่สบายดีนะครับ ที่ไต้หวันฝนตกไหมครับ วันนี้แดงครับมาค้ำหน้าเสือหน่อยนะ วันที่9ร้อยเอ็ด ครับนะครับงับฟิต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  ใครไม่ฝากเล่นจะเสียใจนะครับไฟนี้ช่าง56 โลครับ ช่างน้ำหนักครับ ปึ๊ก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  บนถึงครับสวัสดีครับบนถึงครับ บนถึงเกียรติประพัฒน์ การยาว ครับผม สบายดีอากาศดีใช่ไหมครับ โคราชฝนตกคืนแรงเลยครับน้ำท่วมเลย บนถึงตอนนี้เป็นเสียถึงแล้วนะครับตอนนี้เสียบนถึงแล้วนะครับ ไม่ใช่เรียกบนถึงเฉยๆนะครับ สวัสดีครับป๋าบูนครับสวัสดีป๋าบูนนะครับ เชือกเส้นนี้ครับถ้าใครเล่นได้10 นาทีนี่ เปิ๊กเลยนะครับเพราะว่ามันเส้นมันใหญ่ หนัก ครับกล้ามเนื้อกำลังสวยเลยครับ ฟันแบ็ค ครับนี่ครับ เอาทำไมครับพี่ ทำไมกลับไม่ได้ครับ <laughs> หาตังค์อยู่นั่นก่อนครับพี่ เดี๋ยวเพิ่งกลับ อยู่เมืองไทยก็เงิน งานก็ไม่ค่อยดี จนทุกข์หรือทน สวัสดีครับสวัสดีครับต้อม อ๋อกักตัววุ่นวาย ดีครับสุเทพ สวัสดีธนรัตน์เอกกลางครับ ลึงไปลึงไปลึงไป ลึงไปลึงไปลึงไป นี่ครับโชว์แก่งครับโชว์แก่งครับ ตกไปกระตุกไปกระตุกไปตกไปตกไปตกไป นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหไม่ฝากไม่ได้แล้วนะครับวันที่9นี่ครับ ไม่เล่นไม่ได้แล้วครับ ทีเดียวทีเดียว ชักยาวชักยาวไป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  เร็ว30 วิ30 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 วิ สวัสดีครับน้องบาสณัฐพลนะครับ น้องบาสครับ เออ20 วิ20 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 วิ 10 วิ20 วิ10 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 วิ ครับผมขอบคุณมากครับสู้ๆครับ สวัสดีครับไปต่อครับสวัสดีเสียต่อนะครับ สวัสดีเอกวิวัฒน์ฟาร์มครับปราจีน สวัสดีครับเสียต่อครับเสียต่อมาเลยจะจัดมวยนะครับพี่ต่อ ครับเจ้าของค่ายเพลงครับหน้าลาวเรคคอร์ดนะครับ เสียต่อ นี่ก็มี อะไรนะ เพลงของอะไรนก เขาอะไรนะ อะไรของพินโยครับ นี่ครับนี่ครับเจ้าของค่ายเพลงครับ พี่ต่อเราเนี่ยครับพี่ต่อที่น่ารักของน้องๆ ของกิจการรับซื้อเหล็กรายใหญ่ เสียต่อครับอยู่อำเภอชำนินี่ครับ ดีมากครับ ต่อยที่ เมกะไฟครับวันที่9ครับ ร้อยเอ็ดครับ ได้ครับได้ครับได้ครับถ้าไม่มีโควิด ได้ครับพี่เอามาเลยครับยินดี สวัสดีนายันครับนายันเก้าเหลี่ยมครับ นายันแก้วเหลี่ยมครับ ใครอยู่ ทำไม ฮะ ของอะไร
ยืมหม้อยืมตังค์ต่อมา210 บาท
พี่อยู่ไหนล่ะ
นั่นนี่
เอาเมื่อกี้เข้าไปไม่เห็นใครวะ สวัสดีศิริศักดิ์ มีมั่งคั่งนะครับมีมั่งคั่งเนี่ย เมื่อก่อนพาลูกชายมา เมื่อก่อนเลยพาลูกชายมา เที่ยวค่าย โอเคนี้ก่อนนะครับแบตหมดครับ แบตหมด